สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ก็ พบกันอีกนะครับ ใกล้วันดีเดย์เข้ามาทุกวันแล้วนะครับ เอฟ ซี ตัวเลขของเราก็เข้มข้นเข้ามา ทุก ทุกคลิปนะครับ ส่วนคลิปนี้แอดก็จะได้นำสูตร ตารางล็อกสองตัวบนตรงนะครับไม่ต้องโตดไม่ต้องกลับนะครับ ตัดด้วยแต้ม ตัดด้วยเลขดับ ตัดด้วยสูตรคู่คี่ สิบบน มาเป็นแนวทางให้กับ เอฟ ซี นะครับ เมื่อตัดออกแล้วจากเลขร้อยชุด จะเหลือกี่ชุด เราก็มารอติดตามกันนะครับ แล้วแอดก็จะวิเคราะห์ให้กับ เอฟ ซี นะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางของตัวเลขที่ตารางของแอดก็ฝากคำเตือนหน่อยนะครับ คำเตือนสูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดไม่มีสูตรไหนที่จะเดินดีตลอด คำนวณตามสถิติย้อนหลังที่ผ่านมาเท่านั้น เพื่อนำไปเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีห้ามรับชมนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณก่อนจะตัดสินใจที่จะนำไปลงทุนนะครับ เพราะสูตรทุกสูตรคู่ชุด ทุกชุด มีทั้งเข้าทั้งหลุดนะครับมีทั้งงวดที่แอดนำมา ให้แล้วก็เข้าแล้วก็หลุดนะครับ เราก็ไปดูแนวทางเลขล็อกกันนะครับ ชุดตารางล็อกสองตัวบนตรงตัดด้วยแต้มนะครับงวดวันที่สิบหกตุลาหกหก จากแอดบ้านแรงนะครับ แอดนำมาตัดด้วยแต้ม สองตัวบนนะครับแต้มเราก็มีแต้มสามแต้มสี่แต้มหกแต้มแปดนะครับ เลขตารางล็อกนี้ใช้ได้เฉพาะงวดวันที่ สิบหกตุลาหกหกนะครับแต่ละงวดแอดก็จะทำขึ้นมาใหม่ทุกงวดนะครับ เลขล็อกเลขตารางนี้แอดก็นำมาจาก การที่เอาตัวเลข มาจับคู่กับ สูตรแต้มของเรานะครับ เพราะ สูตรแต้มเราก็เดินดีนะครับแอดก็มั่นใจในแต้มนะครับเพราะว่า แต้ม สูตรแต้มของเรา ชนสองสูตรนะครับ แต่ละสูตรจะมีหกตัวนะครับ เอฟ ซี แนวทางแต้มของเราก็ แอดก็ ค้น พบงวดห้าสามศูนย์นะครับสองสูตรนี้ชนกันแล้วก็เดินดีนะครับ บางงวดก็จะมีสี่ตัวนะครับแต้มบางงวดก็จะมีห้าตัว บางงวดจะมีสองตัว งวดที่มีสองตัวแอดคิดว่าหลุดแน่นอนแต่เขาก็ไม่หลุดนะครับ ก็ยังเดินนะครับ สี่ตัว สามตัวสองตัว ส่วนงวดนี้ ก็ชนแล้วได้ที่ สี่ตัวนะครับ เอฟ ซี สาม สี่ หก แปด แนวทางก็ เดินมาหกงวดแล้วนะครับสถิติก็สิบเจ็ดงวดรวมแนวทางนะครับ ถ้า เอฟ ซี ชอบก็ เม้นเข้ามานะครับแอดจะแจกสูตรให้นะครับ เพราะปกติแอดไม่ สูตรแต้มแอดจะไม่ทำคลิปนะครับ แถวนี้คือแต้มที่สามนะครับแถวนี้แต้มสี่แถวนี้แต้มหก แถวนี้แต้มแปดนะครับ เลขล็อกก็จะมีเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้านะครับ ตัดด้วยดับสิบหน่วยบนสิบหกสูตรนะครับ แอดจะวิเคราะห์ไปทีละ ตัวนะครับ เอฟ ซี ขออนุญาต ตั้งกล้องนะครับ ศูนย์นะครับ ดับสนิทสิบหน่วยบนนะครับ ถ้าดับเราเอาอยู่งวดนี้ไม่มีศูนย์นะครับ หนึ่ง เด่นสิบเด่นหน่วยบนนะครับ สอง เด่นสิบ ดับหน่วยบนนะครับ ขออนุญาตเลื่อนกระดาษนะครับ สาม เด่นหน่วยบนดับสิบบนนะครับ เอฟ ซี สี่ เด่นสิบบนดับหน่วยบนนะครับสำหรับสูตรดับของเรานะครับ ห้า เด่นสิบหน่วยบนนะครับ หก เด่นสิบบนหน่วยบนนะครับ เอฟ ซี เจ็ด เด่นหน่วยบนดับสิบบนนะครับ แปด ดับสนิทสิบหน่วยบนนะครับ เก้า เด่นสิบบนนะครับ ดับหน่วยบนนะครับ เอฟ ซี เมื่อนำมาจับชุด จับคู่กับสูตรแต้มของเรานะครับ ชุดที่ไม่ติดดับก็จะมี หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด นะครับ สองหนึ่ง สองหก นะครับ ห้าหนึ่ง ห้าสาม นะครับ เอฟ ซี หกเจ็ด นะครับ หกเจ็ด เก้าห้า และก็เก้าเจ็ด นะครับ จากสี่สิบชุด ตัดด้วยแต้มตัดด้วยตัวดับแล้วก็จะเหลือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ สิบชุดนะครับ เอฟ ซี สิบชุดนี้มีโอกาสมาถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในเมื่อสิบชุดมี มีเยอะแอดก็จะนำ คู่คี่ สิบหน่วยบนมาตัดให้กับ เอฟ ซี อีกนะครับ คู่คี่สิบบนนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ สถิติก็เข้ามาสามงวดแล้วนะครับ โดยรวมก็เข้ามาตลอดนะครับ งวดที่ผ่านมาได้คู่นะครับ ชนคู่สามสูตร หลักสิบเราก็เข้าไปที่เลขคู่นะครับ ส่วนงวดนี้หลักสิบเราเน้นไปที่คี่นะครับ แถวนี้คือเลขคี่นะครับ ตามสูตรของเรานะครับถ้าสูตรเดินต่อนะครับ หลักสิบบนก็คือเลขคี่นะครับ ถ้าเลขคี่สิบบนก็จะมีชุด หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดนะครับ ห้าหนึ่งและห้าสามนะครับ เก้าห้าและเก้าเจ็ดนะครับ ชอบชุดไหน คู่ไหนก็นำไปเป็นแนวทาง นะครับ หรือจะนำไปทั้งหมดเจ็ดชุด แปดเก้าสิบชุด ทั้ง ชุดรองก็ ขึ้นอยู่กับโชคและดวงของเรานะครับในงวดนี้ว่าจะ เลือกถูกตัวหรือไม่นะครับ ส่วน ตัวแอดก็จะ นำเฉพาะชุดที่ ติดเลขคี่นะครับ ไปเป็นแนวทางนะครับ ถ้า เอฟ ซี ชอบแนวทางในคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์นะครับ แอดจะได้มีกำลังใจ ในการลงคลิปหาคลิปหาเลขเด็ดๆมาฝาก เอฟ ซี ทุกงวดไปนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ท่านที่เข้ามาชมในคลิปนี้ถ้าชอบแนวทางนำไปเป็นแนวทางก็ ขอให้โชคดีนะครับ ตัดแต้มสี่สิบชุดนี้แอดว่าต้องมี คู่ชุด แน่นอนอยู่ชุดหนึ่งนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ สวัสดีนะครับ